ฉลามชลเปิดตัวเบนจามิน เดวิดกลางงานฉลามชลอวอร์ด เติมแข้งรายแรก สโมสรชลบุรี เอฟซี ประกาศคว้าตัวเบนจามิน เดวิดกลางดีกรีทีมชาติไทยชุด
กอง
ยู ยี่สิบสาม จากสโมสรอ๊อกฟอร์ดยูไนเต็ด ทีมในศึกลีกวันอังกฤษ มาร่วมทัพอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ความเคลื่อนไหวของพลพรรคฉลามชลชลบุรี เอฟซี หลังล่าสุดในงานฉลามชลอวอร์ด ได้ทำการเปิดตัวเบนจามิน เดวิด กองกลางดีกรีทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม มาร่วมทีมอย่างเป็นทางการ โดยถือเป็นนักเตะใหม่รายแรก ที่จะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทัพฉลามชล ภายใต้การคุมทัพของมากุโตะเทกุระโมริ กุนซือใหญ่ชาวญี่ปุ่น ที่ต้องการผู้เล่นที่มีทักษะในการเลี้ยงบอลเข้ามาเพิ่มเติม สำหรับเบนจามิน เดวิด ได้เดินทางมาร่วมงานฉลามชลอวอร์ด สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม โดยขึ้นไปเซอร์ไพรส์แฟนบอลบนเวที เพื่อร่วมเปิดตัวเสื้อแข่งพรีซีซั่น ฉลามชล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ โดยเรียกเสียงฮือฮาให้กับแฟนๆที่มาร่วมงาน ทั้งนี้เบนจามิน เดวิด ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปี เป็นนักเตะลูกครึ่งไทยอังกฤษ เกิดที่ประเทศไทย และไปเติบโตที่ประเทศสิงคโปร์ ก่อนย้ายไปอยู่อังกฤษ และมีโอกาสเซ็นสัญญากับฟูแลม ทีมในศึกแชมเปี้ยนชิพ มีโอกาสลงเล่นให้กับทีม ยู สิบแปด ยู ยี่สิบสาม และชุดใหญ่ในฟุตบอลถ้วย ต่อด้วยย้ายมาอยู่กับออกฟอร์ดยูไนเต็ด ทีมในศึกลีกวันเมื่อปีที่ผ่านมา และถูกยืมตัวมาค้าแข้งในไทยลีก กับการท่าเรือ เอฟซี โดยลงสนามให้กับทีมไปทั้งสิ้น สิบเจ็ด นัด ส่วนผลงานกับทีมชาติไทย เบนจามิน เดวิด ถือเป็นกำลังสำคัญให้ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ทั้งในชุดซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เวียดนาม และชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่อุซเบกิสถาน สามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลาง มิดฟิลด์ตัวรุก และริมเส้นฝั่งซ้าย ต่อพิฆาตปิดดีลคว้าแอร์ตอน เติมแกร่งหลังบ้านลุยฤดูกาลใหม่ พีทีประจวบ เอฟซี จัดหนักปิดดีลเสริมแกร่งคว้าแอร์ตอนติลาบาซี เข้ามาช่วยทีมขันเกมรับ หลังหมดสัญญากับการท่าเรือ เอฟซี เดินหน้ามีข่าวเสริมทัพอย่างต่อเนื่องสำหรับพีทีประจวบ เอฟซี ที่ทำภารกิจรอดตกชั้นได้สำเร็จในศึกรีโวไทยลีก สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม โดยล่าสุดเกี่ยวกับการเสริมทัพเพื่อลุยศึกในฤดูกาลหน้า ทีมได้ทำการปิดดีลคว้าแอร์ตันติลาบาซีกองหลังจอมแกร่งจากการท่าเรือ เอฟซี เข้ามาเสริมทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนื่องจากสัญญาเดิมของแอร์ตันติลาบาซีที่จะหมดลงกับการท่าเรือในช่วงสิ้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำให้ทัพต่อพิฆาตที่ประจวบ
พี่
เอฟซี ไม่ยึกยักชักช้าการล่าลายเซ็นเซนเตอร์แบ็กวัย
จะ
สามสิบสอง ปี เข้ามาช่วยทีมทันที ทั้งนี้พีทีประจวบ เอฟซี จะทำการเปิดตัวแอตตันติลาบาซีในเร็วๆนี้
สี่
หลังจากที่ทั้งสองฝ่ายสามารถบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ฝ่าย